หืมหลังนี้ดึงแล้วทุกคน สายแข็งเลยทุกคน สายแข็งเลยใหญ่เติบใหญ่เติบนี่ จับเลยทุกคนนี่ นี่เอาขึ้นมาแล้วทุกคนนี่ โอ้ใหญ่เติบ เร็ว ปากกระเย็นไว้นี่ เอาพ่อพ่อพ่อ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนวันนี้ก็มามัดเบ็ดอยู่หน้าพี่ มัดเบ็ดปลาใหญ่ได้ มัดเบ็ดใหญ่นี่ เปลี่ยนรุ่นใหม่ปะนี่ เบ็ดน้อยนะมักรูดเลยทุกคนเลย ก็เลยเฮ็ดเบ็ดใหญ่เลยท่านี้นะนี่ เบ็ดประมาณนี้นี่ ถือปลาใหญ่นี่น่าจะบิรุดใช่ไหมนี่น่าจะบิฮัก แล้วก็เชือกกับสายพี่คีนี่ เอาแบบอันนั้นชัวร์ๆเลยทุกคนเลยนี่ มามัดนี่ มัดได้หลายแต่ละได้สิบกว่าลางแล้วนี่ เดี๋ยวสิไปเซอร์มื้อแรง เซอร์ก็น่าจะเนื้อใช้เดินคือเก้ายามนี้นะ เดี๋ยวสิเซอร์อยู่บึงผู้บ้านแม่ชาวไผ่ไม้พุ่นละ บ้านแม่ชาวไผ่ไม้กับบ้านก็ก็บิได้ไกลเดียวไปเลยประมาณ สองร้อยสามร้อยเมตรนี่ละเคยเดียวนะ เอานี่ เอาลุยตั้งแต่วิธีการเฮ็ดพี่เลยทุกคนเลย ต้องเฮ็ดสองเซอร์ นั้นแบบนี้เลย กระแง่เขาก้นมันนี่นี่เม็ดก้นป่องเลย แล้วก็ทบเขิงอีกนี่ เป็นซี่เลยทุกคนเลยนี่ ปั๊บ แล้วก็มาล้อมมันนี่ ล้อมเสือขาในนี้เลย แต่เราต้องเอาให้มันออกจางออกจากเดียวไปนี่ บางทีบางคนยังเฮ็ดบีเป็นนะนี่ เฮ็ดให้เบิ่งเคอๆเลย ล้อมมานี่ ล้อมเสือเบ็ด ล้อมมา เอาก็ล้อมคืนไปนี่ นี่เป็นอันนี้เลยไปนี่ นี่ ผมล้อมไปนี่ งามแล้ว แล้วก็เอาก็หอดไว้ไปนี่บนี่นี่ ตาบีหอดไว้ยันมันพืชเนาะ แล้วก็เอามามัดกับสายที่ยาวๆนี่เอาจะได้ยาวสำเลยค่อยเอาประมาณสองว่าประมาณสองเมตรนี่แหละนี่เสือนะ แล้วก็มามัดซะเลยนี่ ประมาณนี้เลยทุกคนนี่ เรียบร้อย บัดนี้ก็มัดเบ็ดแล้วแล้วนะนี่ได้ประมาณสิบกว่าหลางหรือเช้ากว่าหลางนี่ละ นี่ เดี๋ยวสิไปหาคุดขี้กระเดินก่อนบัดนี้ตอนนี้ก็สองโมงที่จะสามโมงแล้ว พอดีเชียวเบ็ดเลยสับนี้ เดี๋ยวคุดขี้กระเดินแล้วก็ไปชอบไป นี่คุดใส่เดินก็คุดอยู่นี่เลยนี่ใส่ห้องหลังคานี่ หลังคาเพลงนี้นี่คุยคุยไปนะ ขี้จะเดินหอมขี้จะเดินกอม คุดได้หลายตัวละนั่นนี่ นี่ มา คุดอี สมคุดจิโร่สาวไปใหม่เฮ็ด ย้ำย้ำย้ำ ย้ำย้ำออกละลูกยืน อืม อาหารจะจับรถเช้านี่ ก็จับก็พอ นี่ ขี้จะเดินหอม ขออนุญาตนำผู้คิดเดชทุกคนเลย ดีไหมล่ะย้ำ โอ้ย้ำอ๋อสาวนี่เออ เอาวันนี้ก็พอแล้วขี่กระเดินก็ได้หลายเติบละ นี่ ได้ประมาณเกือบสี่สิบห้าสิบโตไปแล้วเพราะว่าเบ็ดใหญ่เด้ บางทีก็เชอสองสามโตไปแล้วเชอเบ็ดหลังนึงนะ เอาหลังจากขุดขี้กระเดินไปเลยแล้วก็มาฮอดพี่แล้วมาฮอดบึงแล้วปะนี้ ไปเชอเบ็ด เชอเบ็ดตัวใหญ่ก่อน นี่เอาเบ็ดขั้นมานำมานี่ถ้าขี้กระเดินเลยก็สิเชอเบ็ดกบตามแคมบึงนี่นะ ปีงนี่บอกให้เว้าแหละทุกคนเลยปีงนี่ อยู่บึงจำ โอ้น้ำใสติงลิง นี่สิเชอผู้ตามอุ้มไม้แล้วนี่ ก่อนว่าสิเชอสองโตแล้วเชอตัวเดียวมันก่อนนี่ ต้มลงไปเลย ตัวนี้ใช้เดินบ่ใหญ่ไปเลยเอาสองโตตัวนี้ โอ้ โอ้ปลาดอกบัวนี่ ดอกบัวงามๆผม เสือเตอนี่ตัวนึง หลังนึง สรุปก็เบ็ดสิบเก้าหลางนึงทุกคนเลยมีฮอดเช้าซ้ำ ยังหลางเดียวบ่ฮอดเช้า สิบเก้าหลางหลางสุดท้ายแล้วบัดนี้ ผู้เชื่องาไม้แบบนี้เลยนะ หยอดลงมาแบบนี้เลย นี่เรียบร้อยบัดนี้ ตุ้มนี่ พอดีสิบเก้าหลางโอ้ย เธอนายังเฮ็ดซะอีก มันได้หลายกว่านี้ ยังมัดบ่มัดซ้ำ โอ้เริ่มความปีกนี่บ่ให้เว้าทุกคนเลยสำสองนิ้วสองนิ้วนี่จับค่อยนะ <laughs> จับวุ่นขึ้นวุ่นขึ้นคอยบีดีไทยให้ทุกคนเบิ่ง เอาบัดนี้มาเซอร์ขี้กระเดินที่เลยนี่ เดี๋ยวมื้อแรกมาการเบ็ดทุกคนเลย เดี๋ยวคุดขี้กระเดินมาอีก เพราะว่าสิบ่ได้เซอร์แล้วเบ็ดนี่นะบ่แล้วปัด เบิ่งขี้กระเดินลายเติบก็เลยจับเบ็ดนี่มาเซอร์นำ เบ็ดคัน เดี๋ยวมื้อแรกยังคุดมาเซอร์อีก พอดีได้สิบเก้าด่างไปไปเชื่อตามแคมบึงนี้ละ โอ้ผักอันนี้ลายกันแล้วนี่ ผักเพลอผักตบบ่ หรือผักขบเคียบนี่ เดี๋ยวมันสิบาง นี่จึงหูปลาเย็นจึงหูกระปูทุกคนเลยนี่ หุ่นๆแบบนี้นะนี่ เดี๋ยวลองเซอร์เบิ่ง ถ้ากระปูก็เสียเสเดือนชิๆ ยัดลงไป เร็วเหลือนี่ กลับแล้ว ยังวะ กระปูบ่กระปูทุกคนเลย โอ้ยน้อง นี่ เอาวันนี้ก็เชอร์เบสเรียบร้อยเดี๋ยวเมื่อแรงไปแล้วยังมาการ พอเดี๋ยวเมื่อแรงวันนี้ วันนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะเดี๋ยวจะไปหาการก่อนวันนี้ไปหาการเบ็ดที่เฮาเชอแล้วแล้วก็ เป็นเยอะผมตัวเริ่มมันร้อนกะ หลังนี้ดึงแล้วทุกคน มีหูรูดหรือยังนะ หรือมันตอดที่บ่โอ้แข็งเลยนี่ สายแข็งเลยทุกคน สายแข็งเลย โธ่ ดึงเข้าป้าปุ๊ สายแข็งเลย โอ้ อะไร โอ้ยน่าจะเป็นงูนะ เสือใส่เดือนมันจะถึกงูใช่ปะ เฮ้ย เฮ็ดสายยาวทำทุกคนเลย เหมยผีแล้วทุกคนเลย จนขึ้นเอาปิงอ้อเมื่อกี้นี่ปิงจับทรงจับตูบอดปิงขาวทั้งหมด อย่ามันกินเลือดอย่าเลือดบ่เอิญนะก็เลยขึ้นไปเอาอ้อไม่ มาลุยโต้ปะนี่ นี่มันเอาหอป่าไม่ขานี่เลย อืม น่าจะเป็นปลาเย็นคอยสันนิษฐานเบิ่งอันนี้ปิงนะเบิ่งเอานี่ ปิงเชนตัวนี้ นี่ โธ่ เอ้า มันหยัง นำเสือก่อน พี่เอาโกในในโกพี่เยอะนะ หืม โอ้ หมุนลวดเลยทุกคนเลย น่าจะเป็นปลาเย็น หมุนลวดแล้วหมุนลวดแล้ว ยังบ่เลยแนวไหน ตุยแล้วบ่ ใหญ่เติบใหญ่เติบนี่ จับเลยทุกคนนี่ นี่เห็นบ่หางมันนี่ โอ้ปลาเย็นปลาเย็น ปลาเย็น ปลาเย็นใหญ่แน่นอน พี่ออกก่อนทุกคนเลยบ่นี่ แต่บิวมันตุยยังนะ พี่ปลาเย็นออกก่อนทุกคนเลย นี่เอาขึ้นมาแล้วทุกคนนี่ ตัวใหญ่เลยแต่ตุยแล้ว นี่ ตัวใหญ่เลย โอ้ นี่ ใหญ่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  นี่ โอเคมาแล้วมาแล้วมาตัวนึงแล้ว เอาปลาเย็นใหญ่ตัวนึงทุกคนเลยขึ้นไปปลดอยู่เทิงผู้ ปลดอยู่นี่บ่ได้ <laughs> ปุ๊เบิ่งนี่ คือเลิกขนาด โธ่เอาเนเลยบาทนี่ ตัวใหญ่เติบทุกคนเลย ถือว่าใหญ่เลยเนี่ยนี่ เสียดายแต่มันตายแล้ว ปลดเอาก่อนมานี่ มาลุ้นหลังที่สองบัดนี่ เฮ้ย สงสัยสิร้อนแต่เถอะนี่ พอไวๆมากระโดดนี่ ใส่เดือนคือเก้า ใส่เดือนก็อ่อนปกเปียกแล้วโบเป็นตะทือที่ดีบาทนี่เปลี่ยนเยี่ยวใหม่ก่อน ได้ด่างที่สาม อืม ก้อยร้อนจะชี่บ่ร้อนแล้ว ปลานี่ปลาขอโอ้ เอาแล้ว เบ็ดขันตัวนี้ อืม เรียบร้อย สรุปก็ได้ปลาสองตัวเลยทุกคนเลยปลาเย็นตัวหนึ่งกับปลาคอตัวหนึ่งนั่น เอามาลุ้นมื้อเช้าปะนี้ เมื่อเราหาอยู่หานอนก่อน เอาวันนี้ก็สบายดีตอนเช้าทุกคนได้เวลาไปหารุ่นเบสแล้วได้ ไป เฮ้ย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 ตกโคตกโค เอามาฮอดแล้วมามาลุ้นน้ำเดียว โอ้ยเบ็ดงูสิงอยู่ทุกคนเอ้ยบตีงเลย ตัวนะถือปลาคอแล้ว ปลาคอน้อย เห็นบ่ ปลาคอบ่คอ โอ้ยังบตุย เรียบร้อยแล้ว คอน้อยทุกคนเลย อะไรหลังถือไปเย็นเฮาเมื่อคืนนี้หลังนี้แหละถือไปเย็นเมื่อคืนนี้ โอ้หนูหนูเลยตัวนะ หนูหนูแล้ว หลังตัวนั้นหนูหนูแล้ว โอ้ อะไรตัวนี้ ก็ ร้อนแต่ชีทุกคนเลย แต่นะตัวนั้นมีลุ้นแล้วหนูหนูรถ อะไรคือถึงถึงใหญ่อยู่บ่ อืมใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่บ่ สำเลอโอ้ใหญ่เติบ นี่ กำคัดเยอะทุกคนเลยนี่ นี่ ใหญ่เติบใหญ่เติบ เรียบร้อยไปหลักหนึง แหกมันแหกมัน ใหญ่เติบทุกคนเลยอันนี้ เอาพยายามลุ้นต่อไป โอ้โหเบ็ดกบพอกันนี่เรียบร้อยทุกคนนะนี่ เอาเร็ว นี่เชื่อมัดเลยเมื่อวานนี้นะ เชื่อทางเบ็ดกบเบ็ดไปเลยตามแคมนี้ละนี่ ตัวใหญ่เติบ ใหญ่เติบทุกคนเลย นี่ เรียบร้อย อุ้ยอย่ารุนเลย อืม ตัวโตนี่ เบ็ดกบกับตัวแรกแห้งมานเชื่อหลายหลางอยู่เบ็ดกบนะ เชื่อประมาณสี่ห้าหลางนี่แหละไม่ได้เชื่อหลาย คือเดินกับเบ็ดเรือว่านนี่ก็เลยเชื่อเชื่อตอนกลางคืน <laughs> นี่ ไปเสริมกระทือบาทนี่นี่ เบ็ดคันตัวนี้อึ๊บ อึ๊บ เอา คะแนนแท้อืม อืมอืม ไปเสริมไปเสริม อืม อืม สามลางสุดท้ายปะนี่ ไปแล้วเบ็ดคอยปะนี่ ผูกเบ็ด อะไรเนาะ สมอยจอยเจ็ดทุกคนเฮ้ย ยันได้เท่านั้นแหละ อ๋อบัดนี้ก็มาสรุปนี่จำนวนที่เราได้ก็ ปลาสามตัวกับกบตัวหนึ่งทุกคนเลยรวมเจอกับเมื่อคืนนี้ก็ เป็น หกตัวนี่ เอา มาหาให้อยู่กินก่อนมานี่เอาบัดนี้ก็ฮอดเทิดแล้วสาวไผไม้ก็ยังบ่ทันตื่นอยู่ทุกคนเลยนี่ สิเฮ็ดกินนี่ปลาเฮาก็สรุปก็ได้ประมาณนี้แหละนี่ ปลาเย็นได้เมื่อคืนนี่ตัวนี้บักใหญ่ทุกคนเลยสิแกงอ้อมมากินได้ แกงอ้อมเสียผักกำพูแกงอ้อมมัดนี่ละนี่ ปลาคอปลาไปเลยแกงอ้อมเตอร์น้ำเดียวนี่ เดี๋ยวสิ ต้มปลาเย็นก่อนนะ เพราะว่าปลาเย็นนานเปื่อยเด้ หัวสิงไข่เครื่องหอมก็ แก้ข้าว คือถอนยาวเลย เสือปลาเย็นก่อนเพราะมันนานเปื่อยก็แล้วปลาเย็นนี่ เอาบัดนี้ก็ตำข้าวเบอร์ก่อน แล้วก็ใบ ใบอีเลิศผักอีเลิศนี่
สวัสดี
นานสับใหม่ก็ตื่นแล้วหาก็ตื่นมาละ
อืม
ช่วยนาละ
หนัก
ยังยังมีแต่ช่วยนาเลย เออทากินเด้อคอยกำลังเฮ็ดอยู่นี่ นี่ตำเรียบร้อยอันนี้ก็ ฮะ เสือก่อนเสือก่อน
เอาน้ำมาเจอก่อนละแม่
ว่าเขาจะฟาดนั่นนี่รถนี่ ตัวน้ำลายคนไปจักทุกคนเลย อืมพอมันแห้ง อืม โอเค โอ้อยู่เปื่อยเลย โอเคโอเคนี่ ปลานี่โล่งบาดนี่ แกงอมปลาคอนำโอ้ย จะเราเป็นเอาเลยแล้วบัดนี้ มาจากน้อยยังเอาพักเชอ โอ้สุกแล้ว อ้าววันนี้ก็เจอปลากำพูอีก ปลากำพูหั่นเอาวันนี้ไม่ได้ตำเลย หอมปลากำพูเลย นี่จะแซ่บอยู่เลยทุกคนเลย อ้าวผักนางตู้แถมท้ายไปนี่ แก้ข้าวได้ดีขนาดผักนี่ ล่นบ่ได้ยันตอนปลา ยันตอนปลาหมุนทุกคนนี่ แบบนี้เอา ไปดิพอละ โอ้เพิ่งแล้ว เรียบร้อย เลย หอมกุ้มเลยสาวไปไหม ตักบ่ อืม ตักซะเอา มีแต่ผักของมัดบาทนี่ <laughs> โอ้ยไข่
ไม่ตอน
ลองลงมือไปได้ พอแล้วน้ำนะเอาแต่ตอนพอ ตอนมัน ตอนไปเย็นโว้ยนี่ เอาพ่อพ่อพ่อ มามาบันนี้ทุกคนกินข้าวเดี๋ยวเด้อโซน เอฟ ซี ได้ไหม
มาเด้อกินข้าวเด็ก
อันนี้ก็อันตะเมื่อคืนนี้อันนี้ นี่เซอร์ฮอนด้ารจนาไปหน้าแล้วบ่
แซ่บมา แซ่บ
อืมแซ่บปะละ อืม นี่ทุกคน อมปลามันนี่ก็เป็นเมนูใหม่เด้ การันตีด้วยซาไฟใหม่เพิ่นว่าแซ่บยกโปพร้อม
เบิ้งบักอันนี้กัน
มาบัดนี้
มาเยอะพ่อเยอะ
อืม อันนี้นะ อืม หมาจะบอก <laughs> มันคือลึงจ้ะจ้ะ มันลึงหมดทุกคนแล้วเนาะอยู่เฮิรนนี่นะกินทุกคน ปลาเย็นนี่ เน้น
มันจำนำ
เจ้านะ มักจำนำ คอยมักตอนคอย เปิด บียำทางกระดูกเดี๋ยวเพราะว่าปลาเย็นใหญ่นี่กระดูกมันแข็ง อืม อืม แซ่บอยู่ มันแซ่บอยู่แล้วแซ่บไปแล้ว อืม ชอบไปมันมักได้ปลาเย็นนี่
แต่จำน้ำมันมันแปลกๆปะเย่นี่
อืม มันแปลกกันละบ่มันใหญ่กันละบ่กล้ากินละ
เออ
โอ้
ปลาดุกสือกล้ากิน
เลย เอาไปใหม่จนพี่กล้ากิน อืม กินแล้วไหมอ่ะ อืม เมาแต่ตอนไปเย็นเลยกว่า
ค่อยมาจะนำ
<laughs> เอาไปมาเมาตามมา เฮ้ยตอนประคองกัน
หัวอยาก
อืม สอบไปใหม่เปิดตอนแล้ว อืมเป็นเรื่องเนื้อปลาขอปลาขาวจะโลอยู่นะฮะ เอาบัดนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วแหละถือว่าแกงหอมก็ถือว่าแซ่บเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี